ราคาตั๋วเครื่องบินก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ทำไมเราถึงบอกว่าตั๋วเครื่องบินราคาสูง
ก็มันสูงจริง ปลายปีที่แล้วอะค่าตั๋วเครื่องบินยังประมาณแบบว่าไม่ถึงหมื่น หรือบางครั้งก็หมื่นต้นๆอะไรเงี้ย ล่าสุดจ้า เกือบ สองหมื่น ลองเช็คซิว่าถ้าหากว่าเราจะบินเดือนหน้าจองเดือนหนึ่งอะค่าตั๋วหมื่นแปดคือมันราคาสูงจริง ก็เพราะว่าคนไทยเราอะบินไปเวียดนามกันเยอะ เนื่องจากว่าแฟชั่นเวียดนามมันบูมมันมันบูมจริงๆ แล้วทำให้บินเยอะมาค่าตั๋วมันขึ้น โอ้ยบิวไม่โกหกหรอก ตั๋วเครื่องบินพร้อมโรงแรมมาหมื่นกว่าบาทจริงๆอะค่ะ ไม่ได้รวมทั้งแบบค่าล่าม ค่าอาหาร ค่ารถ ค่าบริการ ค่าอะไรต่างๆ ค่าลูกค้าไปประมาณ หกเจ็ด คนใช่ปะทีมงานบิวไปอีก สอง คนแล้วนะ ทีมงานที่เวียดนามอีกอะที่ดูแลเดี๋ยวฝั่งนู้นอะเราดูแลแบบโอ้โหเกาะติดอะ <laughs> เราไม่ได้แบบเป็นทริปที่แบบโอ๊ยต่างคนต่างไปนะแล้วมาเจอกันเวลานี้คือเราเราไม่ได้แบบแบบนั้น แต่ว่าลูกค้าบิวแต่ละคนน่ารักนะคะ บางคนก็เป็นเจ้าของโรงงานเนาะไปเพื่อไปต่อยอดโรงงานของเขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์ดังเลยแหละ แต่ว่าเราอ่ะเปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นความลับธุรกิจของเขา อยากจะไปดูเฉยๆอะไรเงี้ยอยากจะไปช้อปปิ้งเฉยๆก็มี แล้วก็บางคนก็เปิดโอกาสให้ให้ลูกสาวให้ไปเรียนรู้ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือลูกค้าแต่ละคนค่อนข้างที่จะน่าน่ารักกับกับกับเรามากๆค่ะ